ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana ก่อนหน้านี้ Suzuki ได้มีการเปิดตัว จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana อย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่งาน Intermot สองพันสิบแปด ปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาจากนั้นได้มีการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าการเปิดตัวครั้งนั้นเป็นการเปิดโชว์ตัวเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มีการเปิดให้จับจองแต่อย่างใด ล่าสุด Suzuki ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วครับว่า จะมีการเปิดจอง จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana ในงาน Big Motor Sale สองพันสิบเก้า วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันนั้น จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana คือตำนานอันยิ่งใหญ่ของ Suzuki ตลอดช่วงเวลากว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้มันกำลังจะกลับมาออกอาละวาดไปทั่วโลก การเปิดจองครั้งแรกในญี่ปุ่น ช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมาย โดยมีตัวเลขยอดจองกว่า สองพัน คัน จากเป้าหมายที่วางไว้ตลอดทั้งปีในญี่ปุ่นประมาณ หนึ่งพัน คัน รวมถึงตลาดในยุโรปและอเมริกาต่างก็มียอดจองที่สูงทั้งนั้น และการเปิดจองครั้งนี้ของ Katana ในเมืองไทยของเรานั้นก็มีความคาดหมายว่าจะมีตัวเลขการจับจองที่สูงเกินความคาดหมายอีกเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขสำคัญของการเปิดจองในครั้งนี้ก็คือว่า Suzuki นั้นจะตั้งราคาเจ้า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana ไว้เท่าไหร่ ถ้าดูจากราคาในต่างประเทศแล้วจะเห็นว่าราคาของมันนั้นจะแพงกว่า จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน Sport Naked หรือสปอร์ตเปลือย เครื่องยนต์สี่สูบเรียง บล็อกพื้นฐานเดียวกัน ตัวถังเหมือนกัน แตกต่างที่ดีไซน์ภายนอก ดังนั้นเมื่อดูราคาของ จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน ในเมืองไทยของเราที่วางไว้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นั่นก็หมายความว่า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana จะมีราคาที่เกินกว่า หกแสน บาท อาจอยู่ระหว่าง หกแสนหนึ่งหมื่น ถึง หกแสนสามหมื่น บาทก็เป็นได้ นี่คือราคาที่ควรจะเป็นนะครับจากการเปรียบเทียบราคาในต่างประเทศกับในเมืองไทยของเรา อย่างไรก็ดีนะครับด้วยราคาที่เกินกว่า หกแสน บาทขึ้นไปแล้ว ผมมีความเชื่อว่า Katana นั้นถ้ามาด้วยราคาแบบนี้ ไม่น่าจะได้รับการตอบรับอย่างที่ควรจะเป็น เพราะราคานั้นถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบราคากับคู่แข่งขันอย่างเช่น Kawasaki แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ที่วางไว้ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รุ่นโครมนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นรุ่น แซด เก้าร้อย อาร์ เอส Cafe ใหม่ล่าสุดนั้นวางราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าพัน บาท ก็จะเห็นว่าราคานั้นถูกกว่า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana เกินกว่า หนึ่งแสน บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับ Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส ปี สองพันสิบเก้า ที่วางไว้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ Katana นั้นแพงกว่ากันถึงมากกว่า หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบราคากับ Triumph Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ รุ่นธรรมดา ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท รุ่น ที หนึ่งสองศูนย์ Black ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่ายังถูกกว่า Katana หลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า Suzuki นั้นอยากให้ Katana หนึ่งพัน รุ่นใหม่ มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีในเมืองไทยของเรา ผมคิดว่าต้องมีการปรับราคารถลงมาให้ต่ำกว่า หกแสน บาทให้ได้ อาจจะอยู่ระหว่าง ห้าแสนห้าหมื่น บาท ถึง ห้าแสนแปดหมื่น บาท หรือถ้าหากว่า Suzuki นั้นต้องการยอดจับจองถล่มทลาย เหนือความคาดหมายในงานครั้งนี้ ต้องวางราคาไว้ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจะแพงกว่า Kawasaki แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ไม่กี่หมื่นบาท และราคาใกล้เคียงกับ Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส รวมถึงถูกกว่า Triumph Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ เล็กน้อย ถ้าได้ราคานี้ผมมีความเชื่ออย่างมากครับว่า กระแสของ Katana จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเมืองไทยของเรา ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่ามันอาจจะกลายเป็นรุ่นเรือธงของ Suzuki Big Bike ในเมืองไทยก็เป็นได้ จุดเด่นของ Katana นั้นก็คือว่า มันคือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกดีไซน์ย้อนยุคที่มีตำนาน และมีกำลังเครื่องยนต์ที่เหนือกว่าใครทุกรุ่นที่ได้กล่าวมา บล็อกเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นบล็อกของ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน เค ห้า ปี สองพันห้า ให้พลังแรงม้าสูงสุดแบบปรับลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าบล็อกยนต์ของมันนั้น หนึ่งพัน ซีซี ก็จริง แต่เป็นแบบสี่สูบเรียง ให้พลังแรงม้าแรงบิดที่สูงกว่าใครเพื่อน เปรียบเทียบกับ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ที่มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส แปดสิบเก้า แรงม้า Triumph Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ แปดสิบ แรงม้าที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที หรือแม้แต่ Triumph Thruxton R ที่มีแรงม้าสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่า จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana นั้นมีแรงม้าที่สูงกว่าใครเพื่อนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว นับเป็นการเปิดตัวและเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการที่มีความสำคัญกับ Suzuki เป็นอย่างมากในครั้งนี้ ผมบอกเลยครับว่าถ้า Suzuki นั้นเปิดราคามาแบบปกติ หกแสน บวกขึ้นไปแล้วก็โอกาสที่จะปังนั้นมีน้อยมาก แต่ถ้าหากว่า Suzuki นั้นปรับราคารถลงมาลดกำไรลงมานิดหนึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมเชื่อว่าถ้าได้ราคาตรงนี้แล้วก็ทั้ง Triumph Kawasaki และ Honda เหนื่อยแน่นอนครับกับ Katana หนึ่งพัน ซีซี ยุคใหม่ ผมอยากเห็น Suzuki นั้นเอาจริงเอาจังเสียทีนะครับประกาศราคาแบบ shock price ในงานครั้งนี้ไปเลย ซึ่งถ้าราคาโดนใจแล้วก็ผมคิดว่านะครับแบรนด์ Suzuki นั้นจะฟื้นกลับขึ้นมาได้อย่างมากมายในครั้งนี้เลยทีเดียวครับ ในงาน Intermot สองพันสิบแปด เมื่อปลายปีที่ผ่านมา Suzuki ได้ยกเลิกการเปิดรถใหม่ทั้งหมด เจ็ด รุ่นออกไปอย่างไม่เสียดาย แต่ว่ามีการเปิดตัวเพียง จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอส Katana รุ่นเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า เป็นปีของ Katana อย่างแท้จริง เรื่องราวการเปิดตัวของมันจะเป็นอย่างไรในงาน Big Motor Sale สองพันสิบเก้า เรามาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับ